สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Torthailand นะครับผม เอ่อเอา คือตอนนี้ผมอยู่แมปทหารไทยนะครับผม ซึ่งมีครูคนหนึ่งเนี่ยครูฝึกคนหนึ่งเนี่ยจะพาผมไปนะครับผม อ่า <coughs> คือถ้าคลิปนี้มีการแหลก หรือแบบกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอา หยุดหยุดทำไม หยุดหยุดทำไม เอา เอาครูฝึกโค ครูฝึกเกมหลุดครับ หรือว่าเขาแค่ออกไปเนาะ โอเค เอาเกมมันหลุดแก หรือว่าเขาออกวะ ผมไม่แน่ใจนะผม เอาปืนมาทำไม เออก็ พลพันโท นะครับผม เอออ่ะอ่ะ คือตอนนี้ผม เขาน่าจะเกมหลุดนะผมเพราะว่า โมเดลเนี่ยคือมันเยอะมาก โมเดล ไปหน่อยนะครับ อืม คือตอนนี้ผมเป็นประชาชนคนเดียวนะผมที่ แต่ว่า คนอื่นมียศเต็มหมดทำไมผมถึงไม่มีอ่ะแล้วครูฝึกก็หายไปแล้วด้วย แหลกแหลกมากเลยครับตอนนี้ แป๊บนึงนะผมขอเปิดแอร์ก่อน โอเค คือตอนนี้เนี่ยครูฝึกหาย และเกมก็แหลกมากด้วยนะผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย คือแบบ ไม่ คือตอนนี้เกมแหลกมากเลย อ่ะครูฝึกมาละซึ่งถ้าผม เกมหลุดเนี่ย คือแบบ โคตรแย่เลยนะ อ่า โอเค คือ คือตอนนี้ทั้งเซิร์ฟอะมีแต่แอดมินนะผม หรือเรียกง่ายๆว่าเทพเจ้านะ เนี่ย บิน บินอยู่เนี่ย คือถ้าเขามาดูคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณมากเลยนะผม เดี๋ยวผมจะถ้าผมฝึกเสร็จเดี๋ยวผมจะบอกชื่อช่อง ก็แล้วกันนะ บอกเลยว่าออกคลิปแน่นอนนะผม ไม่ต้องห่วงนะผมคนนี้ อ่า คือตอนนี้โมเดลแบบ โคตรเยอะเลยนะผม จนทำให้แบบเกมเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้โห อือหือ เกม เกมแบบ โคตรแหลกนะผม คือแอดมินที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย คือผมต้องขอบอกว่า เกมนี้เนี่ย คือแบบแบบนี้เนี่ย คือโมเดลเยอะเกินไป โอเค สองร้อยวิ สองร้อยวิมัน โอเค ไป จะไปจะ ไป เออ เออ คือแบบเกมนี้โคตรแหลกนะครับผม คือแบบพอเราถ่ายคลิปเนี่ย คือแบบโคตรแหลกเลยนะผม โอเค อ่ะอ่ะเอออ่ะอ่ะอ่ะ เอ้า ผมตาย ผมตายได้ไงอะ เกมบั๊กเหรอ อืม ผู้บัญชาการทหารบกสูงสุด เอ่อ คือ ตอนเนี้ย คือฝึกอะ ไม่บิงผมเลย คือผมต้องขอ ปิดคลิปนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เอ่อ อ้าว ไอแปดทำแมปพัง เอ้า ก็ถือว่าทำแมปพังโห ไม่ใจเลยนะผม โห คือแบบ อุตส่าห์มาถ่ายทำนะผมแต่ มีคนทำแมปพังครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมเข้าแมปใหม่ก็ได้ เป็นง้อแล้ว ประกาศจากเพราะเขาเปลี่ยนยศตัวแล้วออกเกมกระทันหัน โอ้โห ใครวะเนี่ย น่าจะเป็นแบบ ผู้ผู้ก่อการร้ายนะผม เจ้าของแมปโอ้โห คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของแมปนะผม แล้วเขาก็ทำ เกมนี้นะผม คือ ถ้าเจ้าของแมปดูคลิปนี้เนี่ย ผมต้องขอบอกอะไรอย่างหนึ่งนะผม กรุณาแบบอย่าสร้างโมเดลเยอะๆนะผม ผมอายุสิบเอ็ดนะผม ก็ ข้อมูลเนี่ยใกล้จะพังแล้วนะผม แอดมินแบบโอ้โห คนนี้ไง ที่ผมเจอเมื่อกี้ โอเค เข้าเกม คือแอดมินผมอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะผม ถ้า คือเกมเนี้ยโมเดลเยอะเกินไป มันทำให้เกมผมแหลก และแถมถ้าวิดีโอแหลก ผมต้องมาถ่ายคลิปใหม่ ผมขอบอกอย่างไรหนึ่งนะผม ผมต้องขออนุญาตด้วยนะครับผม <coughs> โอเค เดี๋ยวผมจะบอกครูฝึกเขาไปนะผมว่าผมจะไม่ถ่าย ผมไม่ฝึกแล้วผมเดี๋ยวผมมาฝึกพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ อ่า กูฝึกอยู่ไหม นี่ไง คนนี้ที่ทำแบบพังใช่ปะ กูฝึก เอา เออ ขอโทษนะครับ ผมขอ ไม่ฝึกแล้วนะครับ พอดี ผมขอไม่ฝึกแล้วนะครับ เดี๋ยวผม มาฝึก พรุ่งนี้ โอเค นี่ไง ครูฝึกมาแล้ว ถ่ายรูป เป็นปก ปกคลิปก่อนครับ ถ่ายรูปเป็นปกคลิปก่อนครับ โอเค บอกได้ว่าแมปโคตรแหลกนะครับผม โอเค ครับ ผมจะรอ โอ้ย ขอโทษ ไม่เป็นไรครับ โอเค โอเคนะผม อืม โอเค อ่า โอเค เออผมจะบอก อ่า ชื่อโอชิตระกูลโอชิ ประชาชนห้ามเข้า เอ้า คือแบบไม่ให้ผมเข้า เอ่อ โอเค ตามมานี่ โอเค โอเค ผมตามเข้าไปนะ ตรงนู้นเขามีอะไรกันอะ ผมไม่รู้นะ เขาอาจจะแบบ อืม ทำธุรกิจกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีการอะไรก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าโมเดลเยอะนะผม โอ้โห หลัก หลักมาก อ่ะ โอเค อืม อ่ะ กินตรงนี้ใช่ไหม โอเค คือตอนนี้ผมเหงื่อไหลตรงจักแร้ผมมากเลยตอนนี้ โอ้ โคตร แต่ว่าผมร้อนมากเลยนะผม เป็นครูแล้วเหรอ สวัสดีครับ ใช่ คือแบบเขาได้ยศมาตั้งแต่แรกก็ ไม่ไม่ไม่ เขาได้ยศ คือว่าไง ได้ยศ เพิ่งได้ยศเหรอ สวยครับ ครับ แต่ผมจะจัด กับผม พลตรีกาจะ มาฝึกคุณ โอเค อ๋อ ผมจะเรียกเขาว่าการเดียนแล้วกันนะ ผมอ่านชื่อเขาไม่ออกนะ ท่านเขาถ่ายลง YouTube นะ โอ้ เขา อ่า เอาเบอร์อะไรสักอย่าง โอเค ฝึกไป ฝึกเองไปนะ เอ่อ เบอร์ เบอร์ มีงาน ครับ เอา โอ้โห ราชินี เอ่อ รู้จักกันหันไหม รู้จักอ่ะ จักครับ โอ้โห โคตรแหลก อ่า รู้จักครับ ซ้ายหัน อ่ะ นายกจะมา โอเค อ่า ไง งั้น ผมจะให้เวลาคุณสองร้อย สองร้อย บี อืม บี ก็ได้ โอเค ไป ลุย ตึ๊ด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  ตึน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  ตึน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  ตึนตึนตึน ตึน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 อ่ะอ่ะอ่ะ ทำไมผมตายอ่ะถามจริงดิ คือทำไมผมถึง ตาย โอ้โห หืมโอ้โห โอ้ทำไมทำไมมีแต่ปลา โอ๊ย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  การสมัคร การสมัครสารว่าทหารให้ ให้ทหารที่กำลังมาฝึกไปจุดตรวจรวมครูฝึก เอ่อ อ่ะอ่ะ ชัตดาวน์แมปเดียวโอ้โห โอ้โห แมปมีปัญหา อะไรกันครับเนี่ย เอาละครับเป็นยังไงบ้างผมสำหรับการ ฝึกทหารในแมป Royal Thai Army ค่ายนรสิงห์นะผมก็ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรของแมปนะครับ บางทีก็อาจจะมีแหลกบ้างมีแบบ เขาเรียกว่าไงแบบชัตดาวน์บ้างนะผมก็ต้องขออภัยด้วยผมเป็นที่แมปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันเกมที่สามครับผม